ขอปิดพอคง 60,000 ครับ
น่าจะได้ครึ่งองค์
ได้ครึ่งองค์ครับพี่
เราดูความดูง่าย สายฝนก็คือเป็นฉีด มันลอยขัดกระดาษทรายแหละครับ เห็นนี่ไง
เห็นไหม
แหม พอเวลาผมลงเฟซนี่มากันเต็มนะเลี่ยมทอง2 องค์อ้าว โหแล้วดูทองยกซุ้มทองเป็นบาทนะ ไอ้ทองยกซุ้มแบบนี้คนโบราณเลี่ยมเพราะสมัยนี้ไม่ยกซุ้มแล้วตีหน้าโอ ประหยัดทอง
ประมาณปี20 กว่าเลยนะไม่ปี30 กว่าเนี่ยเรียม
นี่
โอ้คลาสสิก มีอีกไหม
มีอีกไหมไม่มีแล้วโสธรนะอย่าหายากนะบางทีอีก3 ปียังไม่เจอเลย
ประมูล
แน่นอนครับอันนี้ เหรียญพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูเหรียญปี07เหรียญรุ่น2
ระเบิดไม่ลงวัดพ่อพิงครับ
ผมบอกว่าพ่อพิงวัดโบสถ์ถามว่าลพบุรีเนี่ยเมืองพระกุนะพระเกจิจะแทรกพระกุขึ้นมาโด่งดังได้นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาพี่สุดจริง พอพิงโบสถ์โกงธนูเก่งจริง
โหไม่ต้องพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
เคยเห็นอาจารย์มีเหรียญทองคำด้วย
สี่เหลี่ยม
ป
เนี่ยฮะ
ระมูลทองยังหนา ทองแบบนี้ผมเคยเอาไปยิงเปอร์เซ็นต์ได้ 96.5 ครับ
ต้องบอกนะว่าสมัยโบราณเวลาเขาเลี่ยมใช้เนี่ยขึ้นมาก็ทองถูกไงตอนนี้เลี่ยมทองไม่ได้แล้วแยงหมดแล้วนะ
ใช่พี่
ตอนนี้เลี่ยมทองนี่แยงหมดแล้ว
ต้องมีบาทกว่า
เป็นบาทอยู่แล้วครับยกสุมล่างบนหนาตับขนาดนี้
โอ้โห
ตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่
11,000อัปเดตล่าสุดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ประมูล
เหรียญอันนี้นะพ่อพิง07เฉพาะเหรียญก็อยู่ประมาณสัก 8,000 ถึง 10,000 แต่อันนี้สวย
องค์นี้สวยครับพี่
อ้าว2 นาที
โห มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่า 30,000 นี่ให้ราคาทอง
โอ้โห มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับ
โห ต้องบอกว่าทองยกซุ้มนี่คือสมัยก่อนทองมันถูกไงอ่ะเขาก็คือเลี่ยมไว้ใช้อ่ะต้องเลี่ยมแบบนี้นะเลี่ยมใช้อ่ะ
ใช่
ถ้าเลี่ยมใช้อ่ะถ้าสมัยนี้เลี่ยมขายก็ทองกระดาษทองซิ่ง
เนี่ยประมาณปี30วันนี้หนูไปร้านก็บอยมาแบบนี้เลย เขาบอกว่าต้องมีเป็นบาทแบบนี้เป็นบาทหมดบาทกว่า มาที่ 35,000 บาทที่พี่มีนครับเหรียญพ่อพิงแบบนี้สวยๆไม่มีราคากลางนะครับยิ่งสวยยิ่งแพง ลงกล้องให้ชมหน่อยครับ
ได้
เหรียญเปล่าๆ 50,000 อัพ ถ้าไม่ถึง 60,000 ไม่สมศักดิ์ศรี
โหแล้วสวย
โห เหมือนว่า
แล้วก็ไหลเต็มเปี้ยฮะ
ว่างครับพุทธาโอ้โหง่าย คนน้อยธรรมศาลาเรียนแบบนี้พี่ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,000 บาทครับพี่
เดี๋ยวนะ 35,000นี่ยังไม่ได้ราคาทองนะ
โอ้โห
ทองบาทเนี่ย40,000ทองแบบนี้ต้องมีเป็นบาทอยู่แล้วครับยกซุ้มล่างบนหนาตับขนาดนี้
พี่มีลูกปากแล้วโอ้โห
เฮ้ย
อยู่ที่ 35,500 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ยังไม่ได้ราคาทองด้วยแล้วพระเล่า
โอ้โหพี่ อยู่ที่มาที่ 36,000 บาทมาที่ 36,100 มาที่ 36,100 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้อันนี้คุณใส่ได้อีกเป็นหมื่นน่ะผมบอกเลย
อยู่ที่ 36,100 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ แค่นี้ค่าทองก็เกินแล้ว อยู่ที่ 36,300 มาที่ 36,300 บาทครับอยู่ที่
เฮ้ย ช็อกแล้วฮะ
36,500 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้ซื้อทองแถมพระ
ปิดแล้วนะครับปิดไปที่ พี่คณาทิพย์นะครับ 36,500 บาท
เป็นรายการซื้อทองแถมพระเฉยคุณพีบอก
โอ้โห สุดๆครับราคานี้ เรียบร้อยให้ยินดีด้วย
โหแบงค์ โอ้เพื่อนๆ โอ้เหรียญนี้ต้องบอกว่า ในตำนาน เหรียญนี้ในตำนาน
เฉพาะพระอย่างเดียวเดิมๆสวยๆกระไรแห้งแบบนี้ต้องหลักหมื่นนะครับพ่อพลิง
หลวงพ่ออะไรครับ
เหรียญหลวงพ่อบาย
นี่ ต้องบอกว่าพ่อบ่ายวัดช่องลม2484
พ่อบ่ายรุ่นสองพี่มีน
พ่อบ่ายวัดช่องลม2484
ช่างแกะน่าจะคนเดียวกับเหรียญหลวงพ่อเดิมหนองโพไหมครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากมากเมืองแม่กอง
อมตะพระเครื่องเมืองแม่กอง นี่เป็นเหรียญที่เก๊เยอะมาก คนก็เลยขยาดแท้ๆเลยหยิบมาต้องแท้เลยแบบนี้ นี่2 นาที
2 นาที
เหรียญพ่อบายวัดช่องลมพระเกจิที่ยืนขวางปืนใหญ่ นี่
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ก็84ปีเดียวสร้างแจกสงครามปีเดียวกับพระคมมากระพร้อมอ่ะ
เหรียญรุ่นสุดท้ายของพ่อบ่ายสุดยอดของความเหนียว มาที่ 15,000 บาทแล
โหต้องบอ้กว่าถ้าคุณจะหาเหรียญพระเกจินะ
ว
พระเกจิแนวหน้าเมืองไทย เหรียญหล่อของท่านก็หลายบาท เหรียญรูปเหมือนท่านก็หลายแสนเหรียญที่ทันท่านเหรียญ84รุ่นสุดท้ายของท่าน นะฮะ โอ้โห
ประวัติพ่อบ่ายหน่อยครับอาจารย์
โอ้โหต้องบอกว่าถ้าทำเป็นก็ท่านยืนขวางปืนใหญ่อะนะตอนที่ปลุกเสกพระเขาบอกว่านะใครกล้าขวางปืนใหญ่มั่งพ่อบ่ายยืนขวางปืนใหญ่
มาที่ 22,000 บาทมาที่ 24,000 บาทครับราคาสุดท้ายเหรียญพระพ่อบ่ายปี 84หายากกว่ารุ่นแรกนะครับมาที่ 26,000 บาทแล้ว
ผมต้องบอกว่าเหรียญตัวเปล่าเนี่ย นะผมไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำตัง 40,000 เนี่ยคุณจะเจอเหรียญตัวเปล่าพ่อบ่ายหรือเปล่า
มา 27,500 มา 28,000 บาทแล้ว
อันนี้พร้อมทอง ถ้าพระเมืองแม่กองนี่คุณยังซื้อสักราคาที่ใส่ยังซื้อเหรียญพ่อเนื่องไม่ได้เลย คุณเปรียบเทียบดูนะคุณยังซื้อเหรียญพ่อเนื่องไม่ได้เลย คุณยังชื่อท้าวเวสอาจารย์อิฐไม่ได้เลย
มาที่ 29,000 บาทครับ
20,000 กว่าบาทพร้อมทองเหรียญพ่อบาย ไม่อยากจะเขียนราคาใส่มือรายการหน้าก็คงต้องเขียนแล้วล่ะ
อยู่ที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ ผมบอกว่าเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้าน
ราคาทองสวยๆหลายแสนนะครับสภาพนี้ 40,000 หาซื้อไม่ได้แน่นอน
คือ ให้ไอ้เรื่องราคา คุณไม่ต้องพูดถึงเลย นี่
มาที่ 29,900 บาทครับ อยู่ที่ 29,900 บาทแล้ว
เท่าไหร่นะ
29,900 บาทมาที่
พ่อบ่ายวัดช่องลมนี่คือ
30,000 ที่พี่เนส NK ครับ
ที่สุดแล้วนะของพระในประเทศไทย
ปิดที่พี่เนส NK นะครับ 30,000 บาทถ้วน
เหรียญพ่อบ่าย
ราคาจับต้องได้รายการสังขวัญราคาความจริงไม่ได้เอาไว้สร้างภาพ มีสมเด็จอีกไหม
มีสมเด็จจริงไหมยอมแล้วพี่มานะ โอ้โห นี่ กีบบัวหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อสำริด พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย
สุดยอดของความหายากครับพ่อคงบางกระพร้อมมีไพโรธ
สวยเกินคำบรรยาย
โอ้แบบนี้เป็นแสน เท่าไรครับพ่อคง
อ่ะ นี่ก็มีตังก็อยากจะเก็บพระยอดนิยม ผมบอกว่าพ่อคงมันก็พร้อมหล่อหลวงพ่อคงเนี่ยนางกวักยัง 7-8 หมื่น ผมจะบอกให้หล่อพ่อคงหลังยันเนี่ย ไม่มีของแล้วเห็นแต่คนพูดถึง มีชื่อเสียงได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงหน้าตาเป็นยังไง
จัดมาจัดมา
โหแล้วสวย
2นาทีโอ้โหคน
คือต้องบอกว่า พ่อคงนะเหรียญท่านเป็นล้าน ป่าตาหลายแสน หล่อเนี่ยอรุณเทพบุตรหลายแสน หล่อรองจากอรุณเทพบุตรก็สวยๆก็ต้องแตะแสนสึกก็ 4-5 หมื่น 6-7 หมื่น สวยไหม
ขอปิดพอคง 60,000 ครับ
น่าจะได้ครึ่งองค์
ได้ครึ่งองค์ครับพี่
เราดูความดูง่าย นะ สะสมพระหลักยอดนิยม
ไม่เคยเห็นตัวจริงพี่มีนบอกโอ้โห
สุขใจอิ่มใจ2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดิน มาที่ 35,000 บาทครับเปิดแรกครับ
ขอปากกาก่อนดีกว่ากลัวแล้ว
โอ้โหมาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 50,000 บาทแล้ว
ผมใช้ว่าไม่มีให้เห็นแล้ว
อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ผมเขียนราคาใส่มือแล้วนะผมสู้ไม่ได้หรอกคือแบบนี้นะผมต้องมีไว้เป็นศักดิ์ศรีของผม
อยู่ที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหต้องบอกว่าเหรียญหล่อพ่อคงเก๊เต็มบ้านเต็มเมือง ไอ้แท้ๆเนี่ยไม่มีอาจจะได้เห็นแต่เขาไม่ขายหรอกครับเขาโชว์กันแต่เขาไม่ขายหรอกครับ
มาที่ 60,000 บาทแล้ว
ถ้า60,000ซื้อหล่อพ่อคงได้นี่นะครับนี่ศึกๆอ่ะก็ยังต้องมี 5-6 หมื่นนะครับ องค์นี้จะบอกว่าสวยสวยหน้าใหม่ของวงการและสวยแชมป์จริงๆ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ
ขึ้นชื่อพ่อคงบางกระพร้อมคุณไม่ต้องพูดถึงอะ อะไรที่ทันพ่อคงไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นลูกอมไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นเบญจภาคีไม่ว่าจะเป็นนะฮะเหรียญป่าตาลไม่ว่าจะเป็นหล่ออรุณเทพบุตรเท่าไหร่นะ
63,000 ครับ
63,000โธ่
ใครได้แอคตายเลยครับ
เอาง่ายๆนะเงิน 60,000เนี่ย นะซื้อเพราะเนื่องยังแพงกว่านี้
มาที่ 64,200 บาทครับ อยู่ที่ 64,200 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 65,000 บาทแล้
เห็นแล้วจักกะจี้จริงๆฮะ
ว มาที่ 65,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 66,000 บาทครับ
นี่
อยู่ที่ 66,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ใส่กันไปใส่กันไป ถ้าถือเงินนะ 5-6 หมื่นแล้วได้หล่อเพราะคงเนี่ยเก็บมาฝากผมบ้างไหม
ปิดที่พี่ต่อมีหน่วยซานโฟนปิดไปในราคา 66,500 บาทครับ โอ๊ตบางแพถ้าไปอยู่บางแคจะเปลี่ยนชื่อไหมครับอาจารย์
แล้วผมทำไมต้องไปอยู่อ่ะ ผมอยู่บ้านโป่งอยู่บางแพอยู่บ้านโป่งอยู่ราชบุรีอยู่จอมบึงอยู่สวนผึ้ง
มีตอบนี้เป็นลูกค้าใหม่ไหมครับถ้าเป็นลูกค้าใหม่
สบายแล้วพี่
add ไลน์นะครับบัญชีเดียวนะครับ
แต่ง่ายๆนะคนก็ยังบางทีก็ยังชื่อโอ๊ตเรียกโอ๊ตบางแคอยู่เลย
เขาแซวอี
ขำขำมีความสุขกัน กดนะเอาไว้ที่ผมนี่แหละ เอาไว้ที่ผมนี่แหละ อย่าเอาไปเลยจริงๆคือจริงๆฮะถ้าเป็นลูกค้าใหม่อ่ะ บางทีเราอยากจะทำความรู้จักนะแต่องค์เนี้ยเอาไว้ที่ผมดีกว่า นี่ คือคนที่ขายผมมาเนี่ยก็นั่งดูไลฟ์ผมอยู่นี่แหละ
พอเงินพอเงิน ได้ครับพี่สักครู่นะเดี๋ยวรอพี่ก่อน
อ่ะ
น่าจะไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าพี่นะ
เอาเงียบหาย
ประทับใจก็กดโอเคโอเคมา หาหล่อพ่อคงหลังยันเนี่ย นะครับแท้ๆเนี่ย ผมเอาว่าพศเนี่ยพ่อคงหมดแล้วจึงต้องไม่ใช้พ่อเนื่องลูกศิษย์พ่อคงกัน
พอเงินเนื้อเงิน
เอาไว้ที่ผมนี่แหละจริงๆ นะเอาไว้ที่ผมนี่แหละ
พี่มงคลบอกพอเงินครับอาจารย์
หา
ครับพอเงิน
พอเงินเนื้อเงิน หลวงพ่อเงินถ้าเป็นเนื้อพิเศษเงินหรือนวะคุณไม่ต้องพูดถึง ชื่อท่านเป็นมงคลนามอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญพันตำลึงทอง นะพันตำลึงทองนี่ เนื้อเงินหลวงพ่อเงิน
ความรู้ โอ้โหสวยด้วย
ไปต่อกันเลยวันนี้
ใช่ครับบล็อกทองคำถ้าเนื้อเงินจะเป็นบล็อกทองคำถูกต้องถูกต้อง มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทแล้ว มาที่ 17,000 บาทแล้ว
ผมเห็นนะ นี่คือเหรียญในฝันของใครหลายๆคนถ้าเวลาเก็บเพราะเงินพระดัญญหอมอะเก็บให้ได้เนื้อเงินอะท่านสร้างเนื้อเงินน้อย
มาที่ 20,000 แล้วนะครับ
นะท่านสร้างเนื้อเงินน้อยเก็บให้ได้อะไรที่เป็นเนื้อพิเศษอะเงินนี่นวะนี่คุณสตาร์ทหลายหลายหมื่นถึงหลักแสนหมดนะครับ นะฮะ
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายไหลสันขวานจัดหน้าผาได้สุดจริงๆ
อ๋อไม่ได้มีทุกวันหรอกครับหน้าบ้าแบบนี้
ถูกมากครับราคานี้
ไม่ได้มีทุกวันหรอกครับผมไม่ได้จัดครับคือเจอแบบนี้ผมต้องนำมาเข้าไลฟ์ผมอยู่แล้วให้แฟนเพจผมได้เก็บพระดีได้เก็บพระที่เขาเล่นจริงๆนะในราคาที่โอ้โห นะครับคุณใส่ราคากันเองด้วย
มาที่ 22,200
เท่าไหร่นะ กูจะบ้าแล้วแบงค์
22,200 งานจะเข้ามาที่ 21,000 บาทครับแบบนี้ต้องมีครึ่งแสนอยู่ที่ 21,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหพอเงินเนื้อเงิน20,000 กว่า
อยู่ที่
เฮ้ย
21,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
คุณได้เรียกคุณไปเลี่ยมทองเลยได้ทองฟรี
มา 22,500 ที่พี่ชัดพลครับ
คุณไปเลี่ยมทองเลยได้ทองฟรีเก็บพอเงินเนื้อเงิน20,000 กว่าบาท
อยู่ที่ 22,500 ที่พี่ชัดพลครับ
โอ
โอ้โห
้ คุณเก็บพระหลวงพ่อเงินหยอมให้ได้เนื้อเงิน
ปิดไปที่พี่ชัดพลนะครับ 22,500 บาท เม็ดแตงครับพี่วีนิธิ เม็ดแตง
คือพระแบบเนี้ย หมดหยิบอะไรมาก็หมดถาด ผมบอกนะพระเครื่องแบบนี้หยิบอะไรมาก็หมดถาด ผมจะบอกให้
เม็ดแตงมาเอาแล้วมาแล้วครับเม็ดแตง ประมูลโอ้ สวยจริงเรื่องนี้ แต่ไม่ได้แขวนอันนี้ปีอะไรลูกพี่
ต้องบอกว่า นี่คือบล็อกที่เหรียญแตะแสน บล็อกสายฝน
อ๋อ บล็อกสายฝนครับองค์นี้
นี่บล็อกสายฝนคือบล็อกที่แตะแสน พระแท้นะหยิบมาก็รู้เลยว่าแท้พระแท้ดูง่าย นะครับเม็ดแตงบล็อกสายฝน
ประมูล2 นาที สายฝนนิยมสู้ๆนะครับอาจารย์ขายถูกเหมือนแจกครับเอาให้รู้จักสันขวานครับ
เอาหน้า พวกคุณได้เก็บพระแบบเนี้ย ไปใช้เนี่ย ไม่ต้องไปเสีย หลายแสน ไม่ต้องไปเสียเป็นแสน ผมบอกเลยครับว่า
นะ
พระเนี่ยถ้าคุณดูเป็นคุณได้ไปส่องที่บ้านเนี่ยคุณก็จะเห็นพระแท้แล้วคุณก็จะดูพระเป็น เก็บพระ นะถ้าเกิดเม็ดแตงเบอร์อันดับหนึ่งในเมืองไทยเอ่ยถึงเม็ดแตงคุณนึกถึงอะไรอ่ะ ก็ต้องปู่ทวด
ขอวิธีดูว่าเป็นบล็อกสายฝนครับพี่ปิราช
อ๋อเพราะว่าพี่บิลาที่บ้านมี
เอา 10x ว่ะ เห็น
เนี่ย
มองมันไม่เห็น
พี่บิลาเห็นเส้นที่ผ่า เนี่ยผ่าลงมาเนี่ย สายฝนก็คือเป็นขีด มันรอยขัดกระดาษทรายแหละครับ
มันมืดเนี่ยพี่นะ
เห็นนี่ไง
เห็นไหมอ๋อเห็นแล้วโอเค เขาขัดกระดาษทรายใช่ไหม
ก็ขาดให้บล็อกมันเกลี้ยงอ่ะ ก่อนแกะบล็อกให้กระดาษทรายขัด
อ๋อโอเค
มันกลายเป็นเสี้ยนกาบหมากอ่ะเสี้ยนสายฝน
ถ้ากึ่งก็เป็นวงเดือน
ใช่ถ้ากึ่งเป็นวงเดือนถูกต้องแล้วครับ
อาจารย์โอ๊ต ไม่เป็นหรอครับ
อะไร คุณก็ไปดูเขาเองอ่ะคุณจะมาเอามาวิเคราะห์อะไรกับผมอ่ะมันไม่ได้ มันให้เราไปพูดอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ ก็ มันก็เก่งกันคนละแบบ แต่อะไรที่ไม่รู้ก็อย่าไปตีเก๊ส่งเดชก็แค่นั้นเอง แต่อะไรที่ไม่รู้อย่าไปตีเขาเก๊ก็แค่นั้นเองไม่ได้
วงการนี้เขาไม่สวดกัน สุดยอดครับพี่โออิซิส
บล็อกสายฝน บล็อกหลักแสนเมืองไทย แม่ เก๊คืนเมื่อไม่50,000
เปิดแรกมาเวลาเดิน พิมพ์เริ่มไปแล้วมาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาท เวลาเดินแล้ว มาที่ 20,000 บาทแล้ว
ใช่ไหมฮะโอ้อยากจะรู้เม็ดแตงปู่ทวดแท้ๆเป็นยังไง ก็ขนาดว่า นะฮะของปู่ทวดที่ปู่ทิมเสกหมดแล้วก็ต้องไปใช้อาจารย์นองต้องไปใช้ย้อนยุคต้องไปใช้22ถูกไหมต้องไปใช้35ต้องไปใช้42กัน
จักรพรรดิและต้นแบบของเหรียญเม็ดแตงในประเทศไทยเลยครับปู่ทวด
ถ้า ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห
ผมมีความสุขจริงนะวันนั้นได้นำพระแบบนี้มาให้เป็นเพจได้เช่าบูชา
มาที่ 21,000 บาทมาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เก็บแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่าโอ้ยพระแบบนี้จำนำได้พระที่มี ความเสถียรด้านราคาเนี่ยคือพระที่มีคนเขานับจำนำ นะครับ
ถ้าพูดภาษาอังกฤษต้องบอกว่า original
Original ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ผิดหรือหนูอ่านผิดแบงค์
มาที่สอง อ่านผิดเพจ
หนูอ่านผิดเหรอ
อ่านไม่เป็นด้วย ว่ามาที่ 22,500 บาทมาที่ 24,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,000 บาทครับ
เม็ดแตงบล็อกสายฝนคุณใส่เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งเหรียญเลย
อยู่ที่ 25,000 บาทครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดสายฝนราคาเกินแสนครับพี่กุ๊กเกียงไกร
โหปู่ทวดสายฝนเท่าไหร่นะ กุมเข้ามาแป๊บ
25,000 บาทครับ
คุ้มกับการที่ได้ใส่ราคาเช่าจริงๆ ผมอยู่ในยุคที่เหรียญเนี้ย สภาพเนี้ยต้องมี70,000สวยเนี่ยแสนฝ่า ตอนที่จะไปหาปู่ทวดบล็อกสายฝนจากไหนเท่าไหร่นะ
มา 25,300 มา 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับมา 25,600 บาทแล้ว
ปู่ทวดบล็อกสายฝน20,000 กว่าบาท
อยู่ที่ 25,600 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
24ไม่ทันยังแรงกว่านี้แบงค์
โอ้โห
กุมเข้ามาแป๊บ อ้าวได้ไปเลี่ยมทองด้วยผมบอกคุณเลยปู่ทวดบล็อกสายฝน20,000 กว่าบาท โอ้จะเป็นลม ขอเป็นลมแป๊บ
ปิดที่พี่อนันต์สายยุทธนะครับ
ขอเป็นลมแป๊บ
27,000 บาท
ไปเลี่ยมทองด้วยนะ
ท้วนสวัส
ไปเลี่ยมทองเลย
ดีพี่อนันต์สายยุทธครับ
นี่
ยินดีด้วยครับพี่ชายยินดีด้วยครับพี่อนันต์สุดจริง
20,000 กว่าบาทนี่พระใหม่ๆเลย
ๆรู้ครับเม็ดแตงผู้ทั่วต้ององค์เล็กแต่จะมีเก๊ทั้งที่องค์กระจิตเดียวหรือครับอาจารย์ผมว่า
โอ้
ไม่คุ้มทำเก๊นะครับ
อ๋อคุ้มครับ
โอ้โห แขวนอะไรให้เจ้าชูน้อยลงครับอาจารย์โอ๊ต
อ๋อนะฮะแขวนรูปเมียครับ
แขวนรูปเมียครับพี่